ครับ คุณอาร์มนะครับเป็นเรื่องที่เกิดที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ในระหว่างที่น้องอาร์มกำลังติดต่อ คุณอาร์ม อยู่นะครับ ผมก็มีเรื่องประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับเกี่ยวกับรายการใหม่นะครับของทาง สยามเฮาส์โปรดักชั่นและก้าวยอดชาแนลนะครับซึ่งจะเป็นรายการซึ่งผมคิดว่า แฟน The Ghost เนี่ยไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงเลยนะครับ รายการนี้คือมหาวิทยาลัยสยองขวัญนะครับซึ่งเราก็เตรียมนับถอยหลังเตรียมพบกับความหลอนจากเรื่องเล่าในรั้วมหาวิทยาลัยทั่วประเทศกับเจ็ดพิธีกรสาว นะครับจากเจ็ดรั้วมหาวิทยาลัยนะครับ เปิดคาบเรียนครั้งแรกวันอังคารที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านี้นะครับ เวลา สามทุ่มถึงห้าทุ่มนะครับทางรูมนะครับ สามารถกดเข้ามาดูกันได้นะครับ วันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้นะครับก็คือประมาณ วันอังคารหน้าที่จะถึงนี้แล้วนะครับยังไงฝากรายการนี้ด้วยนะครับรับรองว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่ แฟน The Ghost จะต้องชื่นชอบนะครับตอนนี้สายของคุณอาร์มอยู่ กับผมพร้อมแล้วนะครับสวัสดีครับคุณอาร์ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสัญญาณชัดเจนนะครับคุณอาร์ม
ชัดเจนครับ
ครับคุณอาร์มรับฟังรายการ The Ghost Radio อยู่ที่ไหนครับผม
อ๋อในเว็บไซต์ครับ
สัญญาณเป็นไงบ้างครับผม
โอ้สัญญาณ ดีมากเลยครับชัดชัดเลยครับ
โอเคคุณอาร์มตอนนี้รับฟังอยู่ที่
นครสวรรค์ครับ
นครสวรรค์เลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เกิดที่นครสวรรค์เหมือนกันนะครับผมเอ่อเชิญคุณอาร์มเลยครับผม
ครับ ครับผม ครับ ก็เรื่องเรื่องก็เกิดที่บ้านผมเลยนะครับ
ครับ
เกิดที่อ่าผมอยู่แถวแถวชานเมืองของนครสวรรค์แล้วกันนะครับ
ครับ
ครับก็ก็เรื่องนี้อยู่ว่าเมื่อประมาณปี ห้าสี่นะครับ
อือฮึ
ก่อนที่คุณย่าผมเนี่ย จะเสียชีวิต
ครับ
ครับก็ ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตน่ะก็มีเหตุการณ์แปลกๆมากมายครับ
อือฮึ ครับ
คือคุณย่าผมเนี่ยจะนอนในห้องห้องของคุณย่าเอง
อือฮึ
คือ อ่าแบบว่าเป็นห้องส่วนตัวของย่าครับ
ครับ
แต่ย่าผมเนี่ยก็มีอาการป่วย แบบว่าไม่ไม่ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับเดินไม่ค่อยได้ครับ
อือฮึ
แต่พูดพูดรู้เรื่องนะครับพูดรู้เรื่องทุกอย่าง
ครับผม
ครับก็มีวันหนึ่ง อยู่ดีๆเนี่ยผมผมก็นั่ง ดูฟุตบอลอยู่นะฮะในห้องของผม ก็ได้ยินเสียงย่าร้องตะโกนโวยวายโวยโวยโวยอย่างเงี้ยฮะ
อือฮึ อือฮึ
ร้องตะโกนโวยวายดังมากครับ
ครับ
จนผมเนี่ยต้องต้องเข้าไปในห้องย่าแล้วถามว่ามีอะไรครับมีย่าเป็นอะไร คุณย่าผมก็เลยบอกว่า มีเด็ก
อืม
มาดึงผ้าห่ม
ครับ
ครับผมก็ ผมก็แปลกใจว่า ย่าเป็นอะไรย่าแบบแก่แก่แล้วหรือเปล่าทำไม
อืมอืม
ถึง ถึงพูดขึ้นมาได้ว่าเด็กดึงผ้าห่ม ผมก็ถามแน่ใจนะว่าดึง เด็กเด็กมันเป็นยังไงล่ะเด็กผมก็ถามเด็กเป็นยังไง
อืม อืม
ย่าเขาบอกว่าไม่รู้ไม่ทันมองแต่มันมาดึงผ้าห่ม
อืม
แล้วก็มีขอโทษนะครับ
ครับ
อ่ามีอีอีผู้หญิงเนี่ยมันมาด้วยเนี่ยมันมายืนชี้หน้าย่าเนี่ยครับ
อืม อืม
ผมก็เลยแบบ ผมเรียนวิทยาศาสตร์นะครับผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้ง่ายๆแต่แบบ ย่านอนเถอะย่าย่าอย่าไร้สาระเลยผมก็ต่อว่าคุณย่าไปแบบนี้ครับ ก็ ผ่านๆมาหลายๆวันเข้า
ครับ
ก็เป็นเหมือนเดิมอีกครับ
อืม
ก็เป็นเหมือนเดิมผมก็อะไรอะไรของย่าเนี่ยตะโกนอะไรอีกแล้วเนี่ย
อืม
เดี๋ยวชาวบ้านชาวช่องเขาจะคิดว่าเอ่อบ้านเนี้ย ไม่ไม่ค่อยดูแลคนคนแก่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็ถามย่าว่าย่าเป็นอะไรอีกไหนลองเล่ากันเลย
ครับ
ย่าก็บอกว่า เด็กมันมาดึงผ้าห่มอีกแล้วคราวนี้มันขึ้นมาเนี่ยเหยียบบนตัวย่าเลย
อืม
ผมก็เอ้า อีกแล้วเหรอ บอกผมก็แกล้งแกล้งถามไปในทำนองว่านั่งคุยกับท่านนะฮะ
ครับ
ว่าอันไหนลองเล่ามาดิ ย่าก็บอกว่า เนี่ย เด็กอ่ะมันมันมันมาเหยียบบนตัวย่าแล้วมันก็ดึงผ้าห่มมันแกล้งย่า
ครับ
อ่าแล้วก็ผู้หญิงมันก็มาชี้หน้าย่าว่ามึงออกไปมึงออกไป
อืม
ครับแล้วก็มี อ่าผู้ชาย ผมก็แกล้งถามย่าว่าผู้ชายแต่งตัวแบบไหน ย่าผมบอกว่าผู้ชายเนี่ยแต่งตัวบอกเอ่อเองเคยเห็น ไอ้นี่ไปหรออะไรเงี้ยผม
อืม
เคยเห็นหนังสมัยก่อนไหมล่ะที่เขาแต่งตัวกันเหมือนท่านขุนน่ะ อะไรเงี้ยครับพี่
ครับ
แต่งตัวประมาณว่าสมัยรัชกาลที่ห้าครับ
ครับ
เป็นจงกระเบนใส่เสื้อราชบัณฑิตแล้วก็มีไม้เท้าครับไว้หนวดยาวๆอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ผมก็ ไม่ค่อยเชื่อครับยังไม่เชื่อ
อืม
หลังจากนั้นมาย่าผมเป็นแบบนี้ทุกวันครับ
อืม
ทุกทุกวันจนพ่อผมเนี่ย ก็คือทนไม่ไหวแล้ว แต่พ่อผมก็ยังไม่ได้เชื่อในเรื่อง ในเรื่องลี้ลับครับก็เลย อ่ะยาอาจจะเกิดจากยาที่ยากินหรือเปล่ายาโรคประจำตัวฮะ
อืม
คือมันส่งผลกับ สมองท่านหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ก็เลยไปนิมนต์พระอาจารย์มาท่านหนึ่งครับ ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
ไปไปนิมนต์พระอาจารย์มาท่านหนึ่งพระอาจารย์ท่านนี้ก็คือ ผมนับถือมาตั้งแต่เด็กครับ
อืม
ก็ไปรับอ่าวัดของท่านนะครับวัดของพระอาจารย์นะอยู่อีกอำเภอหนึ่งก็ไปรับท่านมาตอนประมาณสัก ทุ่มหนึ่งฮะไปนิมนต์ท่านมา ผมเป็นคนขับพ่อผมเป็นคน นั่งข้างหลังพระอาจารย์นั่งเบาะหน้าคู่กับผมครับ
ครับ
พระอาจารย์มาถึงประตูหน้าเนี่ยผมยังไม่ได้ลงไปเปิดยังไม่ทันเปิดประตูรถลงไปเปิดประตูบ้านเลยครับพระอาจารย์บอกว่าคนบ้าอะไรจะไปนั่งอยู่บนหลังคาบ้าน
อืม
ทั้งที่ผมไม่เคยเล่าเรื่องอะไรให้พระอาจารย์ฟังเลยนะครับ
อืม
ตอนที่นิมนต์ให้ให้พระอาจารย์มาเนี่ย
ครับ
นิมนต์ให้พระอาจารย์ว่า มามาแบบว่าคุยกับย่าหน่อย
อืม
อะไรประมาณนี้ไม่เคยเล่าเรื่องลี้ลับให้ฟังเลยครับ
อืม
เพราะว่าถ้าผมเล่าเรื่องลี้ลับเนี่ยพระอาจารย์จะด่าผมแน่นอนเพราะว่าพระอาจารย์ท่านไม่ให้เชื่อเรื่องนี้
อืม
ผมก็ไม่กล้าเล่า
ครับ
ท่านก็มาคุยกับย่าผมเนี่ยตรงตรงตรงโซฟาด้านนอกห้องนะฮะ
อ่าฮะ
ก็มาคุย
ครับ
ผมก็อยู่กับท่านตลอดก็คุยเรื่อง เรื่องธรรมดาครับเป็นยังไงบ้างเล่ายายอะไรเงี้ยครับ
ก็เรื่องทั่วไปอือฮึ
ใช่เรื่องทั่วไปย่าผมก็บอกว่า โอ้ยมันก็ปวดแข้งปวดขาแต่ไม่เคยคุยถึงเรื่องลี้ลับเลยครับ
อืม
แต่ พระอาจารย์อยู่ดีพระอาจารย์ก็ตะคอกครับมึงออกไป
อืม
เขาเห็นคนก็คุยกันมึงจะเข้ามาทำไม
อืม
ผมก็งง ผมก็งงว่าอะไรทำไมพระอาจารย์ต้องตวาดขนาดนี้
อืมฮึ
พระอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวย้ายนั่งรอแป๊บนึงนะพระอาจารย์เดินเข้าไปที่ห้องย่าผม
อืม
แล้วก็พูดพูดประมาณว่า ถ้ามึง ยัง อยู่แล้วยังรบกวนเขาอีก
ครับ
กูจะเอามึงไปอยู่วัด
อืม
ผมก็แบบโห คือตอนนั้นขนลุกครับพี่
ครับผม
ขนลุกแบบว่า ทำไมพระอาจารย์รู้ได้ไงอะไรอย่างนี้ ก็บอกว่า ถ้าอยู่กับเขาให้คุณเขา
ครับ
ไม่ใช่ให้โทษ
อืม
อะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
อ่ะพอพระอาจารย์คุยกับย่าผมเนี่ยเสร็จ พระอาจารย์ก็กลับวัดผมก็ไปส่งพระอาจารย์
ครับผม
พระอาจารย์นั่งในรถพระอาจารย์เล่าให้ผมฟังว่า เห็นสามคนครับพี่
อืมอืมอืม
เห็นเป็นสามตน
ครับ
อ่ะผมตอนแรกครับผมถามย่าผมก่อนว่าย่าเห็นอะไรบ้างอ่ะเห็นเด็กหนึ่งคนเด็กเด็กแต่งตัวยังไงย่าผมบอกว่าไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงสีแดง
อืม อืมฮึ
เป็นอ่าเด็กหัวจุก
อืมฮึ
สองเห็นผู้หญิง
อืม
อ่ะผมก็ถามย่าว่าผู้หญิงแต่งตัวยังไง ย่าก็บอกว่าผู้หญิงแต่งตัวเหมือนเหมือน อ่าพี่เคยดูแม่นาคไหมครับ
อืมอืม
อ่าแต่งตัวเหมือนแม่นาคอะครับ
ครับ
สามเป็นผู้ชายผมก็ถามย่าว่าแต่งตัวยังไง
อืม อ่าฮะ
ย่าก็บอกว่าแต่งตัว แบบท่านขุนนะครับ
อืมที่คุณย่าพูดถึง
พระ ครับพระอาจารย์พระอาจารย์พูดบอกว่าพูดเหมือนที่คุณย่าผมเนี่ยบอกหมดทุกประการเลยครับ
อ่าฮะ อืม
ครับ แล้วพระอาจารย์เขาก็บอกว่าอ่า อาตมาเนี่ยบอกเขาไว้แล้วนะว่าอย่าให้เขามารบกวน
อืมอืม
อ่าถึงเทศกาลอะไรโยมก็ อ่าจัดให้เขาเต็มๆอย่างเช่นตรุษอ่าตรุษจีนศาสตร์จีนศาสตร์ไทยอะไรครับ
ทำบุญ อ่าครับ อืมอืม
ก็จัดให้เขาเต็มๆหน่อย
อื
ครับ
มแล้วจริง
ตั้งแต่นั้นมา
ครับ
อ่าตั้งแต่นั้นมา อ่าและและหลังจากนั้นมาประมาณเดือนหนึ่งย่าผมก็เสียชีวิตเสียชีวิตในบ้านหลังนี้นะครับ
อือฮะ ครับ
ครับอ่าผมผมขอเล่าตอนที่ย่าผมเสียชีวิตหน่อยครับ
ครับ
ก็คือวันนั้นนะผมเรียนอยู่มหาลัยนะครับ
อือฮะ
มันเป็น ผมรู้สึกยังไงไม่รู้ครับว่าผมไม่อยากไปเรียนทั้งที่วันนั้นนะเป็นสอบสอบปลายภาคครับพี่
อืม อือฮึ
ผมไม่อยากไปเรียนผมไม่อยากอะไรเลยครับผมอยากนอน
อืม
อ่าแล้วอยู่ดีย่าผมก็ นะครับสิ้นใจที่บ้าน
ครับ
อะไรประมาณนี้ครับ
ด้วย
แล้วหลังหลังจาก
ด้วยอาด้วยอาการอะไรครับด้วยอาการอะไรครับด้วยด้วยอาการอะไรครับคุณคุณคุณอาม
อะไรนะครับ อะไรนะครับ อ๋อไตวายครับหมอวินิจฉัยว่าไตวายครับ
อ๋อครับครับ
แล้วหลังจากนั้นมานะครับผ่านมาก็ประมาณหลายเดือนมากครับ
อือฮึ
ก็ไม่มีใครเจอเลย
อืม
มีอยู่วันหนึ่งครับผมนั่งทำงานอยู่ที่ห้องห้องของผมในห้องนอน
ครับ
พ่อกับคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยไปงานเลี้ยงที่ต่างจังหวัด
ครับ
ผมอยู่บ้าน ผมอยู่บ้านคนเดียว
อืม
นะฮะ พี่เคยเห็นอ่าประตูห้องไหมครับที่มันเขาช่างช่างที่ทำบ้านนะเขาจะเว้นช่องไว้ระหว่างพื้นกับประตู
ครับ
ครับ ผม คือผมเปิดไฟข้างข้างนอกห้องไว้ครับ
ครับผม
พี่รู้ไหมว่าผมเห็นอะไรครับ
ครับ
ผมเห็นเท้าสองเท้าครับ
อือฮึ
มายืนอยู่หน้าห้องผม
อืม
เป็นเท้า เป็นเท้าเด็กกับเท้าคนโต
อืม
ครับ ผมก็แบบ เอ้ย มันอะไรวะเนี่ย
เห็นเลย
ผมนึกว่าผมนึกว่าเป็นขโมยครับเพราะว่าแถวบ้านผมเนี่ยขโมยเยอะมาก
ครับ เออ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 
ผม ผมก็เลยแบบ ทำแบบว่าใจดีสู้เสือไว้ก่อน
อืม
เปิดประตูออกไปดูครับ
ครับ
ผมก็เดินรอบบ้านนะครับไม่มีอะไรครับ
ไม่เจอใคร
ไม่เจอใคร
ตอนนั้นกี่โมงคุณอาม
ตอนนั้นเหรอครับประมาณสี่ทุ่ม
อืม ก็
ประมาณสี่ทุ่ม
ก็ยังไม่ดึกนะ อืม
ยังไม่ดึกครับ
ครับ
แต่คือผมอยู่อยู่บ้านคนเดียวครับ
อืมอืม
แล้วคราวนี้ <coughs> ผมก็เลย เอาวะดูอีกทีดิ
อ่าฮะ
ผมก็เลยเอาหน้าไปแนบกับช่องระหว่าง
ประตู
ประตูกับพื้นนะฮะที่มันเป็นรูอยู่นะฮะ
อืม ครับ ครับ
มีคนเดินผ่านครับ
อืม
มีคนเดินผ่านห้องผมไปครับเป็นเท้าเด็กกับเท้าผู้หญิงไม่ไม่ใช่เท้าผู้หญิงเป็นเท้าเด็กกับเท้าคนโต
ครับ
เป็นเท้าแบบสีสีซีดมากเลยครับพี่
อืม
สีเหมือนแบบเอ่อเหมือนเหมือนไก่แช่เย็นนะครับ
<laughs>
ประมาณนั้นครับผมโดดมาบนที่นอนแล้วคุมโปงนะครับ
เห็น เห็นแค่ช่วงขาช่วงเท้า
เห็นแค่ช่วงเท้าถึงข้อเท้าครับเพราะมันเห็นได้แค่นั้นมันช่องนิดเดียวครับประตู
อืม อืมอืมอืมก็คือระดับของมุมที่มองเห็นเห็นได้แค่นั้นว่าเป็นเท้าของ
ครับ
ของเด็กกับเท้าของผู้ใหญ่ ได้อืม
ใช่ครับแต่ ครับ
ครับ
ผมโดดขึ้นมาบนที่นอนแล้วผมก็คุมโปงคิดอะไรไม่ออกโทรหาเพื่อนเลยครับ
อืม อืม
โทรหาเพื่อนเพื่อนผมอยู่ตอนนั้นอยู่สัตหีบผมก็เลยโทรไป
อืม
ก็เล่าให้มันฟังเล่าให้เล่าให้เพื่อนผมฟังว่า
ครับ
เหตุการณ์อย่างนี้นะเพราะว่าเพื่อนผมมารู้รู้เหตุการณ์ที่บ้านผมตั้งแต่คุณย่าก่อนก่อนตั้งแต่คุณย่าผมจะเสียชีวิตละ
อืม ตลอด อืมอืมอืม
รู้รู้เหตุการณ์มาตลอด
ครับ
คราวนี้มันมีจุด พีคจุดหนึ่งครับ
อืม
ที่แบบว่าทำให้ผมเนี่ยเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ไม่เคยเชื่อเรื่องนี้ มาเชื่อเรื่องนี้
อืม
อ่ามีเทศกาลเทศกาลหนึ่งผมก็ไปหาพระอาจารย์ที่ที่วัด
ครับ โอ้ย
พระอาจารย์อยู่ดีก็พูดถึงเรื่องบ้านผม
อืม
ว่า บ้านบ้านบ้านผมเนี่ย มันมีต้นไม้ ที่อยู่ที่อยู่ใต้บ้าน
อืม
ผมก็ มองหน้ากับเพื่อนผมแล้วผมก็ขนลุก
อืม
มีต้นไม้อยู่จริงๆครับพี่
เป็นต้นอะไรครับ
เป็นต้นมะขามเทศ
อืม
เป็นเป็นต้นมะขามเทศที่เคยเป็นต้นใหญ่ๆครับประมาณสองคนสามคนโอบครับ
ครับ อืมอืมอืม
เคยอยู่ในที่ที่ก่อนผมจะสร้างบ้าน
ครับ
แล้ว พ่อผมเนี่ยสั่งให้ช่างเขาขุดออกไป
อื
แต่
ม
แรงคนมันขุดไม่ได้ครับพี่ต้องจ้างแมคโครมาขุด
อ๋อฮะ
แล้วโชคร้ายครับซอยมันเล็กแมคโครเข้าไม่ได้ครับ
ครับ
ช่างเขาก็เลยตัดทิ้งไปครับ
อือฮะ
แล้วก็ เหลือแต่ตอแล้วเขาก็เอายา
ทิ้งก็คือทิ้งทิ้งต่อไว้อืม
ครับเอายาเอายาฆ่าหญ้าฆ่าอะไรราดไว้ไม่ให้มันโตครับ
อื
พระอาจารย์เขาบอกว่ามีใช่ไหมผมก็จำได้ว่ามี
ม อืมอืม
ผมก็ตอบไปว่ามีพระอาจารย์เขาบอกว่า รู้ไหมว่าที่ที่เองอยู่อ่ะมันเป็นอะไร
ครับ
ที่ที่ผมอยู่เนี่ยก็คือมันเป็นบ้านผมเนี่ยอยู่ติดกับรางรถไฟเลยพี่
ครับ
รางรถไฟเขาก็บอกว่าพระอาจารย์บอกว่าที่เนี้ย มันเคยเป็นที่น้ำคำมาก่อน
อืม
ที่น้ำคำก็หมายความว่าเวลาเขาฆ่ากันเมื่อก่อนมันจะมีพวกเสือพวกอะไรเยอะใช่ไหมครับพี่
อ๋อครับครับเนี่ย
เขาเขาจะเอาศพอ่ะมาทิ้งไว้ที่นี่
อืม
อ่าแล้วแล้ว สามคนนั้นอ่ะ
น่าจะเป็น
เขาเคยอาศัยอยู่ที่ตรงนี้
อ๋อเขาเคยอยู่ที่นี่
อยู่ในต้นไม้ต้นนี้
อืม
ใช่ครับอยู่ในอาศัยอาศัยอยู่ในต้นไม้
ครับ อาศัยอยู่ที่ในต้นต้นไม้ต้นนั้นอืมอืม
ต้นไม้ต้นนี้ครับ
ครับ
ผมก็เลยแบบว่า เปลี่ยนเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นเขาเรียกว่าอะไรจากไม่เชื่อเรื่องนี้นะครับผมเป็นคนหัวแข็งมากทางด้านเนี้ย
อืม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 
เมื่อก่อนเคยท้าทายท้าอะไรแต่พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เลย
อืม ใช่
เชื่อ
ได้เจอกัน
พระอาจารย์เขาบอกว่าครับพระอาจารย์เขาบอกว่าเนี่ยเขาไม่มีที่อยู่ไงเขาถึงไปอยู่บนหลังคาบ้าน
อืม อืม
แล้วเขาเข้าได้เฉพาะห้องย่าผมเพราะว่า
อืม อืม
ห้องย่าผมไม่มีพระ
อ๋อ
อ่าห้องห้องพ่อผมเนี่ยก็จะมีพวกอ่าพระพ่อผมแบบว่าเก็บสะสมพระมีหลวงพ่อเดิมหลวง
ครับ อืม
พ่อพรหมอะไรวัดพระดังๆในนครสวรรค์นะครับส่วนห้องผมก็เป็นพระนเรศวร
อ๋อ อ๋อ
เป็น อะไรพวกนี้ครับผมบูชานเรศวรเนี่ย
แต่ห้องคุณย่านี่ไม่มีไม่คือ
ห้องคุณอ่าครับไม่มีไม่มีพระอยู่
ไม่มีไม่มีไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีอะไร
ครับ
คอยคอยคุ้มครองอืม
ครับเขาก็มาเขาก็มากวนกวนเรื่อยๆแล้ว
อืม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  แล้ว ครับ
แล้ว อ่าเมื่อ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 เดือนที่แล้วนะครับ
ครับผม
ผมไปหาหมอดูมาท่านหนึ่งครับ
ครับ
เขา เขาก็คือคือผมไปปรึกษาท่านเรื่องว่าอาชีพของผมอะแบบผมจะสอบติดนู่นนี่นั่นไหมอะไรเงี้ยครับ
อืม
ท่านท่านบอกว่าท่านหมอดูท่านเนี้ยท่านบอกท่านพูดเหมือนพระอาจารย์เลยครับเล่าเรื่องต้นไม้ต้นต้นเนี้ยที่อยู่ใต้บ้านผมเนี่ย
อืมอืมอืม
ทั้งที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยนะครับ
อืม
เขาเล่าว่าเนี่ย มีต้นไม้เนี่ยมีเขาบอกเขาบอกเลยว่ามีสามคน
ครับ อืม
มีสามคน
อืม
ผมก็เลยแบบ ทำอะไรไม่ถูกครับตอนนี้แล้วตอนนี้คุณปู่ผมก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านนะครับ
ครับ
ตอนแรกคุณปู่อยู่กับอาที่ต่างจังหวัดครับ
ครับ
ครับคุณปู่ก็ตอนนี้เริ่มมีอาการคล้ายๆย่าครับ
อืม ก็เริ่ม
มีมีอาการแบบแบบว่าโว้ยแบบตอนกลางคืนนะครับ
ครับ อืมอืมอืม แล้วแล้วแล้วคุณอามได้ให้พระอาจารย์เนี่ยมา
ครับ
อะไรฮะหลังจากหลังจากที่คุณย่าเสียแล้วเนี่ยคุณอามได้ทำบุญบ้านหรือได้ทำอะไรที่
ครับ
เป็นเกี่ยวกับพิธีมงคลความมงคลให้กับตัวบ้านอะไรหรือเปล่าคุณอาม ต้องต้อง
ทำครับทำ ก็คือถึงเทศกาลทีผมก็จะจะจะจัดให้เขาชุดใหญ่เลยครับ
อ๋ออ๋อ อืมก็ตอนที่รู้ตอนตอนที่รู้ว่าเขาอยู่ในต้นไม้ที่เราไปตัดของเขาทิ้งใช่ไหม
แล้วก็
อือฮะ
ครับ
อืม แต่เขาก็ยัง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 ก็ยังอาศัยอยู่ ใช่ไหมฮะ
ตอนตอนนี้ผมว่าน่าจะอยู่ครับเพราะว่าพระอาจารย์เขาแนะนำให้ผมอะให้พ่อผมอะ
อืม ครับ ครับ
เอาพี่อ่าเคยเคยเห็นไอ้ที่มันเป็น
อืม
ข้าวไหมครับที่ที่มันเป็นที่ใส่ข้าว
ครับ
ที่มีพวกไหว้สัมภเวสีครับ
ครับผม
ครับคุณพ่อผมก็จะเอาเอาของที่ใส่บาตรไปวางไว้หัวเสาทุกวันใส่ใส่เนี่ยให้เขาจัดให้เขาทุกวัน
อืม อืม ครับ
พร้อมกับใส่บาตรไปด้วย
อืม
แล้วก็ อุทิศส่วนกุศล อย่างแรกให้เขาครับ
ครับ
เพราะว่าเมื่อเมื่อ เมื่อเมื่อตอนที่ย่าผมก่อนก่อนที่ย่าท่านจะเสียนะครับ
ครับผม
บ้านผมเจอเหตุการณ์ร้ายๆมากเลยครับ
อืม
ร้ายๆแบบว่าสุดๆครับพี่
อืมฮึ
พ่อโดนโกงไป
ครับ
เงินเป็นเงินเป็นสี่ห้าแสนนะครับ
อืมฮึ
อ่าน้องชายผมประสบอุบัติเหตุกับกับแฟนเขาแต่น้องชายผมรอด
ครับ อืม
แต่แฟนแฟนน้องผมคือ
คุณน้องสะใภ้ก็
ใช่ครับ
ครับ
ก็คือเสียเสียชีวิตคือประสบอุบัติเหตุรถรถมอเตอร์ไซค์ครับ
อื ม ครับ
ก็คือเจอเหตุการณ์แบบร้ายๆมาครับแล้วก็มีแบบว่า
อืม
แบบว่าพ่อกับแม่ผมเนี่ยจะคุยกันเรื่องทำบุญบ้านเงี้ย
ครับ
จะคุยกันทีไรถ้าคุยในบ้านนะพี่ทะเลาะกันตีกันทุกทีครับ
อืม อืมอืม
พระพระอาจารย์ท่านก็บอกว่า คุยในบ้านไม่ได้เขาไม่อยากให้ทำแบบไม่อยากให้พระมาสวด
อืม
เพราะว่าถ้าพระมาสวดเนี่ยมันจะเหมือนเป็นการไล่เข้าไป
อ๋อเอ๊ะแล้วเขาเขาเขาไม่คิดในมุมว่าเขาจะได้แบบ
ครับแล้ว
ส่วนบุญส่วนกุศลซึ่งเขาก็น่าจะอะไรนะส่งตัวเขาไปสู่ภพที่ดีกว่าเหรอคุณอาม อืม
ก็ผมก็น่าน่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ก็คือ
เนอะ มือ
พระอาจารย์เขาบอกว่าเขารักที่ตรงนี้มากครับเขาเขาอยู่เขาอยู่มาก่อนเขารักเขารักที่ตรงนี้มาก
อื ม ครับครับครับ อืม
ก็คือมีวิธีเดียวที่ที่จะ พระพระเขาแนะนำมาครับว่ามีวิธีเดียวเนี่ยที่จะทำให้เขาเนี่ยไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่านี้
ครับ
ก็คือ เวลามีงานบวชอะไรก็ตามเนี่ย
อื
ก็คือให้ให้คุณพ่อผมเนี่ยซื้อผ้าไตรไปไปไปช่วยเขา
ม ครับ อ๋อ อืมอืมก็เป็นวิธีแก้ไขอยู่
ก็คือ ซื้อ ใช่ครับ
อืม
หรือเป็นเป็นพิธีหล่อพระครับให้ให้ไปเขียนเขียน
ครับ อื
แผ่นทองนะครับ
มอืม
ให้เขียนชื่อคนให้ให้เขียนไปว่าอ่าที่อยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยครับ
ครับ เออเออเออก็คืออุทิศส่วนกุศลให้เขา
แล้วก็ทำ ใช่ครับเพราะว่าบุญบุญที่ทำกันทุกวันเนี่ยก็คือมันมันพระพระท่านก็บอกว่ามันไม่ถึง
ครับ อืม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 
หมายความว่า น้อยน้อยครับ
ไม่พอใช่ไหมฮะก็คืออืม
ใช่ครับก็คือถ้ามีงานบวชอะไรก็ไปช่วยเขาอย่างเงี้ยครับ
ครับก็ อาจารย์แนะนำว่าควรจะทำงานบุญที่ที่ใหญ่กว่านี้อย่างการหล่อพระใช่ไหมฮะหรือว่า
ใช่ครับ ครับคือ
งาน
ครับคุณพ่อผมก็ไปทำตามอย่างเงี้ยครับก็คือเริ่มเริ่มตอนนี้คือบ้านผมเนี่ยเริ่มเริ่มดีขึ้นครับ
อืม ครับ ก็เริ่มดีขึ้นคุณอามก็ก็คือปัจจุบันนี้คุณอามแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็อาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ อาศัยอยู่ในใช่ครับในบ้านหลังนี้ครับ
อื มก็คือ
แล้วแล้ว
ครับ
แล้วเมื่อเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ยครับพี่
ครับ
ผมผมนี่ ฉี่แทบจะแบบเล็ดเลยครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ผม ผมออกไป อ่า เขาเรียกว่าล็อกประตูบ้าน
ครับผม
ล็อกประตูรั้วครับ
ครับ
พี่จำได้ไหมที่ผมบอกว่าพ่อผมเอาข้าวไปไว้ที่หัวเสาครับ
อืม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 
ผมเห็นคนแก่คนหนึ่งผมขาวๆ
อืม
ผมผมขาวนะครับ
ครับ
ใส่ผ้าถุงอ่ะ
อืม
แบบใส่ผ้าถุงกระโจมอกอะพี่เหมือนคนจะอาบน้ำอะ
ครับ
มายืนกินของอยู่ข้างข้างหัวเสาบ้านผมอะ
อืม
ผมนี่แบบ ผม แบบว่ายังไงอะ
ครับ
ทำอะไรไม่ถูกครับเหมือนเหมือนที่เขาบอกว่าเจอเจอแล้วแบบ
อืมอืม จังๆ
ขาแข็งนะครับ
เออเออ
ครับผมก็โทรไปหาน้องผมอีกเล่าอันนี้ให้ฟังน้องผมบอกว่าเพื่อนที่เคยมาบ้านก็เคยเห็น
อืม
คือตอนนี้บ้านผมนี่มั่วไปหมดเลยครับไม่รู้อะไรมั้ง
อืม แล้วบ้านคุณอามนี่มีศาลพระภูมิไหมครับ
ยังไม่ยังไม่ได้ทำเลยครับไม่มีครับแต่ก็พระอาจารย์ก็แนะนำให้ทำครับ
อืม อืมอืมอืม
แต่คือไม่มีโอกาสสักทีครับ
ก็ควรจะหาโอกาสนะคุณอามใช่ไหมเพราะว่าอย่างน้อยก็
ใช่ครับใช่ครับ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับที่คอยดูแล
ครับ
คุ้มครองใช่ไหมครับก็ไม่งั้นก็บ้านเราก็เหมือน
ครับ
มันเปิดโอเพนเลยอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ครับ
จะมีทั้ง
ก็คือผมผม
อืม
ก็แก้เคล็ดหลายอย่างก็คือไปซื้อกระจกหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมอะไรครับบานใหญ่ๆมาติดหน้าประตูรั้วซื้อลูกบอลที่เป็นกระจกครับมาแขวน
ครับ อืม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  ครับ
เพราะว่ามันเป็นทางสามแพร่งนะครับตรงหน้าบ้านผม
ครับ โอ้โหครบ
แล้วก็จะมีคนมาจุดธูปตรงนั้นทุกวันเลยครับปัก
เออ
ปักไว้ไม่รู้บ้านไหนมาจุดครับ
ครับแหม่มีทุกอย่างเลยแต่บ้านคุณบ้านคุณอามนี่แบบครบเซตเลยอ่ะ
ครับเหมือนแก้
มีทั้งมีทั้งทางสามแพร่งด้วยใช่ไหมแล้วก็มีสัมภเวสีที่
ใช่ครับ ครับ
อ่าอาศัยอยู่ในบ้านนี้ มานานแค่ไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมแล้วก็
ครับครับ
เออแล้วก็
เพราะบ้านผม
ครับ
บ้านผมเพิ่งปลูกได้ประมาณเจ็ดแปดปีครับ
อืมแต่ว่าที่เนี่ยเป็นที่เป็นที่เก่าแก่ใช่ไหมฮะ
ใช่เป็นที่เก่าแก่ครับ
แล้วก็เราคุณอามเองก็มาสร้างบ้านอยู่บนที่ผืนนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็
ครับ ครับ
คุณยายเองก็ต้องมาเจอเหตุการณ์แปลกๆอย่างที่คุณอามเล่ามีอาการเปลี่ยนแปลงไปเหมือนที่พูดง่ายๆว่าเหมือนกับถูกผีเข้าใช่ไหมครับจนกระทั่ง
ครับ ครับ
คุณยายก็ อ่าเสียชีวิตไปแล้วก็ก็ยังมีเหตุการณ์แปลกๆวนเวียนเข้ามาอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมแต่ก็ได้คำแนะนำของพระอาจารย์ก็หลายๆอย่างก็เริ่มดีขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับ ครับ ครับใช่ครับ
อืมก็ยังไง คุณอามลองปรึกษาคุณพ่อเรื่องของการตั้งศาลพระภูมินะ ที่ว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้อะไรมันดีขึ้นใช่ไหมครับถึงแม้
ครับ ครับ
มันจะไม่ได้อะไรนะเป็น บทสรุปหรือเป็น สิ่งพิสูจน์ว่า
ใช่
จะดีแต่ว่าอย่างน้อยก็สบายใจนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมใช่ไหมครับส่วนสิ่งที่อยู่กับเราหรือเขาอาศัยอยู่กับเราเนี่ยก็
ครับ
เราก็อยู่ร่วมกันได้นะครับก็อย่างที่คุณอาม จัดให้เขาอ่ะใช่ป่ะถึงเวลาเทศกาลมีงานบุญมีอะไรแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้เขา
ครับครับ
ผมก็คิดว่าทุกอย่างน่าจะ
ครับ
เป็นไปในทางที่ดีนะครับอืมอืมก็ยังไงคุณอามก็ดูแลสุขภาพนะครับดูแลสุขภาพคุณพ่อคุณปู่ด้วยนะครับผม
ครับผม ครับ ครับ ครับ
ช่วงนี้อากาศมันค่อนข้างเปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับ ใช่ครับ
โอ้โหนครสวรรค์นี่
เมื่อวันก่อนยังหนาวอยู่เลยครับ
ใช่ไหมตอนนี้ร้อนตับแตกเลยอ่ะ
ครับ ตอนนี้ร้อนเมื่อวันเมื่อวันก่อนนี้
อืม
พักพวกกันถ่ายรูปมา
ครับ
เก้าองศานครสวรรค์
เออ เออใช่ใช่
แต่วันนี้มาสามสิบกว่าองศา
สามสิบกว่ากรุงเทพเหมือนกันครับกรุงเทพนี่แบบลงไปถึงแบบสิบ
ครับ
หนึ่งกว่าๆเนี่ยแบบโอ้โหหนาวมากแล้วก็มาวันเนี้ยกลับมา สามสิบกว่าสี่สิบแล้วโอเค
ครับ ครับ
ได้ครับคุณอามขอบั
คร บ
ครับขอบคุณนะครับคุณอามที่ ให้เกียรติรายการ
ครับผม
The Ghost Radio ครับผม
ครับเดี๋ยวผมมีเรื่องราวเยอะแยะแล้วครับเดี๋ยวโอกาสสะดวกเดี๋ยวผมจะโทรไป
ได้ครับ ได้ครับยินดีครับผม
เล่าใหม่ ครับผมขอบคุณมากครับ
ได้ครับ ครับคุณอามสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ดูเวลาแล้วนะครับตีสองกับอีกเก้านาทีนะครับ เดี๋ยวเราคงขออนุญาตนะครับ พักเบรกฟังเพลงสัก เพลงหนึ่งนะครับ ขออนุญาตไป ดื่มน้ำดื่มท่ากันแป๊บหนึ่งนะครับผม
ถ้าคุณกำลังมองหาความเป็นมืออาชีพ ให้คำปรึกษาดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องสุดยอดเว็บไซต์ออนไลน์ winner เก้าสิบเก้า นิ้ว ดอท คอม สมัครสมาชิกง่ายๆ รวดเร็ว มั่นคง ดูบอลออนไลน์ฟรี โปรโมชั่นเพียบ ทดลองวันนี้ พร้อมลุ้นรางวัลเงินสด หนึ่งหมื่น บาท winner เก้าสิบเก้า นิ้ว ดอท คอม เพราะเราคือมืออาชีพ บริการทันใจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง winner เก้าสิบเก้า นิ้ว ดอท คอม เว็บไซต์นี้สำหรับคนที่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป
เวรก่อนทำฉันต้องชอบต้องช้ำมันมีกรรมติดตัว ใจ มองมัวน่าเกลียดน่ากลัวมองดูตัวเศร้าหมอง